รอบนี้ได้อะไรวะ เก็บ เอ็ม เจ็ดเก้า หนึ่งอันได้เก็บเสียง เอ อาร์ อันนี้อะไรผ้าพันแผลสิบห้าอันได้เหรียญหนึ่งพันโอ้เจ๋ง อ่าใช้ผ้าพันแผลสิบครั้งได้คูณหกโอเค ไม่เป็นไรไม่ถึงคูณแปดคูณหกก็ยังดี ที่เหลือไม่ต้องทำอะไรละที่เหลือก็ใช้ผ้าพันแผลอย่างเดียวสิบห้าอันกับ หยิบ เอ็ม เจ็ดเก้า หนึ่งกระบอก แค่นี้ก็ปลดล็อกภารกิจ ที่ไหนดีพี่สวย
สามคนอีกแล้วอ่ะ
ๆใช่ ที่เดิมไหมล่ะ <laughs> สามคน ถ้าเบื่อที่ใหม่ก็ได้ อันนี้ได้อยู่สามคนมีร้านค้าเลเวลสองแล้วก็มี สัญญาณให้เราดึงได้ด้วย จะมีคนมากับเราไหมเนาะเพื่อนไม่ใส่ผ้าบ้างอ่ะเพื่อน เยี่ยม ฉกกระเป๋าไปต่อหน้าต่อตาเลย
ไปไปไปไหนก็ไป
อยู่ไหนอะ อยู่ปูน ยิงไม่ถึงอะเล็งยังไม่ถึงเลย
ไม่ล่าใช่ไหม
ไม่อะ ไม่น่าสนใจของไม่มีด้วยแหละ
มันก็ไม่มีเลยไง
ใช่ เย่ได้กระเป๋าทีวิ่งตั้งนานกระเป๋าที่เพื่อนทิ้งเอาไว้ วิ่งตามหลังเพื่อนไม่มีหาเลยเลย
A few moments later.
รถคันนี้ใครมาจอดไว้
ขั้นไหนอะ
ส้ม
ไม่รู้เราไม่ได้ขับมา
มาด้วยกันหน่อยนะ
<laughs> แป๊บหนึ่งได้ไหมขอดูของในรถหน่อย ดูว่ามันขายอะไรบ้าง เผื่อจะมีของดี ไปที่ร้านค้า ตังไม่มีคูณแปดหกร้อยเกราะเจ็ดร้อยเปล่าสามเจ็ดร้อย แพงสุดก็เกราะสามเจ็ดร้อย ซีโฟกระเป๋าเข้าวงพันห้า เก็บเสียงนั่นนี่นั่นคูณแปดหกร้อยไม่มีตังค์อะ แต่พี่เช่าดีกว่า ผมต้องมี ต้องใช้ผ้าพันแผลสิบ ใช้ผ้าพันแผลสิบอันถึงจะได้คูณหก ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ รถดับหรือเปล่าผมฟาร์มแถวนี้นะรู้สึกว่า
น่าจะ
เอ่อน่าจะรถดับมากกว่าขอดูหน่อยสิ รถดับเลือดเต็มน้ำมันครึ่งถัง เราก็อยู่ในวงอะเนาะ
มีตึกขึ้นป่ะไม่มีด้วย
ไม่มีไม่มีแถวนี้มันตลาดอย่างเดียว
งั้นวิ่งหาคูณหกคูณแปดกัน
อืมพี่หาผ้าพันแผลมาให้ผมสักสองห่อเลย แล้วเดี๋ยวผมเสกคูณหกให้
ได้
A few moments later.
อ่าครบสิบอันแล้ว งั้นพี่ก็ยิงผมสักนัดดิอย่ายิงอย่ายิงตัวนะ อย่ายิงตัวเปลืองกรอ <laughs> ยิงขา อย่ายิงหัวด้วย นัดเดียวนัดเดียว
เฮ้ย
นัดเดียว พอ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  โอเคยิงอีกนัดหนึ่งยิงตีน อีกนัดหนึ่ง อีก ขอฮิวหน่อย เพื่อคูณหกอันเนี้ย
อืม
สองทีสองที ยิงอีกดอก โอเคดอกเดียวพอ เนี่ยคูณหกมายังอะ
เออไหนอะ
มาแล้วเนี่ยมันสำเร็จแล้วเข้าตัวแล้วมั้งอ๋อเนี่ยมาแล้วอยู่ที่พื้น
มีเสียงปืนมา
ใช่ เข้าวงดีกว่าไป
รถรถอยู่ไหน
รถอยู่ ไม่รู้ ไอ้มาร์กเหลืองอะรถใครรถรถสองคนเราต้องการรถสี่ <laughs> เนี่ยเพื่อนเพื่อนกินยาแล้วมันจะหยิบยาอีกขวดหนึ่งถ้าผมวิ่งไปหยิบ <laughs> วีรกรรมซ้ำรอย
เราโดด เราโดดมาเพราะฉะนั้นเรามีแค่รถสอง
เอ้ยวงไม่ไกลวิ่งตามถนนเราก็ถึง
แต่เหมือนมีเสียงปืนต้อนรับอยู่นะ
เพื่อนวิ่งไปแล้วนะ เราก็วิ่งกันเถอะ วงไม่ไกลเท่าไหร่พัน กว่ากว่า
A few moments later.
เอาดี
ขับทำไมล่ะเพื่อนไป รถตู้ไฟฟ้า รถมันเงียบมากเลย ผมมีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ด้วย
โอ้ย เห็นไหมในตู้คอนเทนเนอร์
ตู้เมื่อกี้อ๋ออ๋อ ผมดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่ แถวนี้โดนเขาวนทิ่มแน่ ก็ดังนี้ได้อยู่ เสียงรถมา อยู่ตรงนี้ สองคนเป็นอย่างน้อย ยังไม่เห็นผม ยังอยู่นะ โดนยิงหนึ่งเม็ด
อุ๊ย
มาแล้ว
อยู่นี่
ใช่ วิ่ง วิ่งอยู่ในหลุม โดนหนึ่งเม็ด
ไอ้เหี้ยสองนัดไม่ร่วง
มาแล้วนะ อืม วิ่งลงมา กำลังจะเข้ามาหาเรา ปิดประตูแม่ง <laughs> ติดซีโฟรอซะดีไหมเนี่ย มันจะเข้ามันชาร์จอยู่ ตรงนี้หนึ่งคน มาร์คส้ม
A few moments later.
มันจะงัดเพื่อนเราอยู่ตอนนี้
ร่วงมาร์คส้มร่วง
เยี่ยม ข้างหลังนี่งัดไม่หยุดเลยเนี่ย ดันพยายามดันเราไม่หยุดเลยเนี่ย เพื่อนอ้อมไปนะ เพื่อนออกไปล่อลวงกันนะ เอ้ยพี่เชานี่ว่า เจอแล้วลังหินลังหิน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ลังหินหน้าผมลังหินหน้าผมหลังกำแพง หลังหินกระโดดออกไปแล้ว หลังกำแพงสามตัว หลังกำแพงสองตัวนะ
ไอ้เหี้ย
ไม่ทันนะ
อื้อหือ
เพื่อนเอาเพื่อนเพื่อนมาเก็บตัวนี้อ่ะ เพื่อนเอาอยู่อ่ะอีกอีกอีกเพื่อน ตัวท้าย
อยู่ก็แปลก
<laughs> ลากหมดแล้วไม่ล่วง